ทางด้านคณะกรรมการปปชจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่และพัฒนาองค์ความรู้ด้านคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมค่ะ
จังหวัดกาฬสินธุ์
คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปชประจำจังหวัดกาฬสินธุ์จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการรณรงค์ป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์โดยมีนายจำเนียรมูลสารผู้อำนวยการปปชจังหวัดกาฬสินธุ์และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกตัญญูแก้วหานามรักษาการอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ลงนามในบันทึกข้อตกลงโอกาสนี้นายสิริรัตน์ชุมอุปการรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายประยงจันเต็งนายอำเภอนามนและนายจารุวัฒน์บุญเพิ่มนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ได้ร่วมลงนามในฐานะพยาน นายจำเนียรมูลสารผู้อำนวยการปปชจังหวัดกาฬสินธุ์ได้กล่าวว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการส่งเสริมสนับสนุนเผยแพร่และพัฒนาองค์ความรู้ด้านคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมนำไปสู่การปฏิบัติและประสานความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการเรียนการสอนให้กับบุคลากรนิสิตนักศึกษาและนักเรียนในสังกัดมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ทุกระดับให้มีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตกับสำนักงานปปชเพื่อร่วมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยการใช้กลไกทางศาสนารวมทั้งเป็นการพัฒนาความร่วมมือและสร้างเครือข่ายรณรงค์ป้องกันการทุจริตให้เกิดความยั่งยืนต่อไป
บุญเพิ่มนะคะ ท่านนายกเทศท่านรองอธิการบดีนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นพพรนะคะในพิธีบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในครั้งนี้ ค่ะเดี๋ยวเชิญนักศึกษาทุกท่านนะคะ ร่วมถ่ายรูปนะคะ